เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่ใช้ดีและใช้ทนสำหรับสายขับขี่สายเดินป่าที่กำลังมองหากระเป๋ากันน้ำคุณภาพดี ผมแนะนำกระเป๋า motowolf รุ่น 0717 ครับ อยากให้เพื่อนๆมีติดรถไว้ใช้เดินทาง รุ่นนี้กันน้ำได้ 100%วัสดุเป็นผ้าใบ PVC ทนแดดทนฝนจุของได้ 40 ลิตรกับ 66 ลิตร มีสายสะพายข้างแบบนี้ให้ 1 เส้น พร้อมสายรัดกระเป๋าแบบนี้ให้อีก 4 เส้น มีวาล์วสำหรับระบายอากาศจากด้านในกระเป๋าที่สามารถเปิดปิดได้เองง่ายๆ ป้องกันปัญหากลิ่นเหม็นอับได้เป็นอย่างดีครับ แถมยังติดท้ายมอเตอร์ไซค์ได้ง่ายมาก เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการผูกที่ผมใช้เป็นประจำให้ชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆนำไป adapt ใช้กับของตัวเอง เริ่มจากดึงตัวล็อกพลาสติกออกแล้วนำสายออกจากตัวล็อก ด้านหนึ่งจะเป็นสายปกติแบบนี้ครับ ส่วนอีกด้านจะเป็นห่วงที่มีมาให้อยู่แล้วแบบนี้ ให้ร้อยด้านปกติเข้ากับจุดที่จะยึดแล้วร้อยเข้าห่วงแบบนี้ จากนั้นร้อยสายกลับคืนที่ตัวล็อกพลาสติกเหมือนเดิม ให้ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเหมือนกัน เสร็จแล้วเสียบตัวล็อกตัวเมียกับตัวผู้เข้ากันแบบนี้ ดึงสายจัดทรงให้ตึง และเก็บสายมัดให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้เดินทางไม่ต้องกังวลเรื่องสายจะหลุดอีกต่อไปครับ พอถึงจุดหมายปลายทาง เพียงแค่ปลดล็อกตัวล็อกพลาสติกแบบนี้ทั้งสี่ด้าน ก็สามารถยกกระเป๋าลงรถได้อย่างรวดเร็วทันใจแล้วครับ และใครที่กำลังมองหากระเป๋าเดินทางแบบนี้ เข้ามาชมสินค้าตัวจริงได้แล้วที่ร้าน Rider89 ทุกสาขา เรามีน้องๆพนักงานคอยให้คำแนะนำไม่ว่าจะตัวกระเป๋าหรือจะลองวางทาบกับรถ ลองเทียบดูเลยครับ 40 ลิตรหรือ 60 ลิตรจะเหมาะกับรถมากกว่ากัน ซื้อกระเป๋ากับร้าน Rider89 วันนี้ รับไปเลยแผ่นดันทรงที่จะช่วยป้องกันกระเป๋าฉีกขาดด้วยของแหลม เพื่อนๆที่ใช้กระเป๋า motowolf รุ่นนี้อยู่ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง